มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุเปิดรายชื่อ 45 จังหวัดพรุ่งนี้เจอฝนตกหนัก วันที่ 1 พฤษภาคม 2568 กรมอุตุพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนฟ้าคะนองนะคะ โดยจะมีลมกรรโชกแรงและก็มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลาง ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่อาจจะเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง รวมทั้งระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากสำหรับเกษตรกรนะคะ ควรเสริมความแข็งแรงให้ไม้ผลและเตรียมการป้องกันความเสียหาย ที่อาจจะเกิดกับผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยง ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงเข้ามาปกคลุมประเทศเวียดนามแล้วก็ทะเลจีนใต้ทำให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออก ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศร้อนประกอบกับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก เคลื่อนผ่านภาคเหนือเข้าปกคลุม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนแล้วก็ประเทศลาวตอนบนค่ะสำหรับภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งนะคะ เนื่องจากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามัน ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยแล้วก็ทะเลอันดามันจะมีกำลังอ่อน โดยมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าวนะคะ ทะเลอันดามันและอ่าวไทยหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สภาวะอากาศนะคะ การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควัน บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมาก โดยมีแนวโน้มทรงตัวหรือว่าลดลงเนื่องจากบริเวณดังกล่าวมีโอกาสเกิดฝนตกในบางพื้นที่ค่ะ พยากรณ์อากาศนะคะสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาของวันนี้ ไปจนถึงเวลา 18 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ค่ะ ภาคเหนือจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ กับมีลมกรรโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 31-37 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ กับมีลมกรรโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา และบุรีรัมย์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 24-27 องศาเซลเซียส สูงสุด 35-38 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ กับมีลมกรรโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส สูงสุด 36-38 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกจะมีอากาศร้อน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สงขลา ปัตตานี ยะลา และก็นราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส สูงสุดนะคะ 34-36 องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ตรัง และสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 33-36 องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส สูงสุด 33-36 องศาเซลเซียสค่ะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยา และขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ